สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทาง เอวานั่งรถเข็นทำไมครับเนี่ย
อย่างน่าเกรงนะ
นี่จะไปไหนครับเนี่ย
ไปสนามบิน
สนามบิน โอเค เดี๋ยวเราจะไปสนามบินกันนะครับ เดินไป <laughs> วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปสุราษฎร์ธานีนะครับ เพื่อที่จะไปบ้านใครครับนี่
บ้านยาย
ไปบ้านยายเหรอครับ
ได้ได้ดูรถเข็น
นั่งรถเข็นด้วย พร้อมใช่ไหมครับ
โอ้ ค่ะ
นี่เราจะไปสนามบินใช่ไหมครับ
แล้วอันนี้คือตัวช่วยของใคร
ตัวช่วย ช่วยเข็น ช่วยแบกกระเป๋า โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นรถก่อนนะครับ เพื่อจะไป สนามบินนะครับ
เราขึ้นรถแท็กซี่ไป
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่สนามบินนะครับ ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วนะครับ เอาละ เราจะไปขึ้นเครื่องกันนะครับ
แฮะ แฮะ
พร้อมยัง
เล่นน้ำไหม เล่นอยู่นี่ไงสนุกไหมเนี่ยแฮะ แฮะก็บอกว่าสนุก พามันเล่นทะเล
นี่เป็นการขึ้นเครื่องครั้งแรกของเด็กๆนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวดูว่าจะเห็นบ้านเรากันไหมครับ
โอ้โห ของเราเลขอะไร
เพราะเพราะขึ้นของ จะมองไม่เห็นบ้านเรานะเพราะเรากำลังขึ้นเครื่องบินอยู่บนท้องฟ้า ท้องฟ้า
สวัสดีครับ นี่ตาปูดเลย ก่อนจะมาฟาดไปที ล้มไปที เจ็บไหม
ไอ้ตา
รอก่อนนะ
ไอ้ทำชอบตาแบบนี้ใช่ไหมถึงอยากโดนอ่ะ
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินแล้ว
เออ เมื่อไหร่จะ
หัวกระดิกหัวกระดิก
ป้าว่าอยากไปตอนนี้เราอยู่ที่
ที่รอ
ชา
เราจะเข้าไปแล้ว พร้อมไหมไป
แยกหมดเลยแต่ว่าค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงนั่งนั่งตามนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะให้น้องช่วยดูสลับที่ให้เมื่อผู้โดยสารท่านอื่นมานะคะ สองโฮเทลสี่ชาลีเจ็ดจูเลียตหกจูเลียต นั่งนั่งไปก่อนเดี๋ยวยังไงรอรอผู้โดยสารครบแล้วเดี๋ยวสลับให้นะคะ นั่งตรงนี้เดี๋ยวนั่งตามนี้นะคะ ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ก่อนก็ได้ค่ะ
อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ
อยู่เครื่องบิน
เครื่องบินเหรอครับ ไหนคะ
นี่ นี่ดูวิว
Okay.
เครื่องบินจะขึ้นแล้วนะ
ทุกคนคะตอนนี้ก็ได้ขึ้นเครื่องบินแล้วนะ น่ากลัวมาก ดู ค่อยๆน่าขึ้นแล้ว
อืม
ขึ้นแล้ว เร็วอย่างสูง
เร็วไหม เร็วเปล่า
แม่เคยขึ้นไหม ไม่ไม่กลัว
ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วเห็นไหม เห็นป่ะ
เห็นท้องฟ้าด้วย เห็นไหมทำไมไม่เห็นบ้านเรา
บ้านเราอยู่ไกลอะไม่เห็นอะ
ว้าวสวย เอ้ยนั่นนั่นที่สนามบินอยู่ตรงนั้น
อือฮึ
ลูกสนามบิน โอ้ยเราเห็นเมืองด้วยอ่ะไม่กี่หลัง
เห็นยัง
แล้ว ทำไมทำไมมันคว่ำแบบนั้น เขากำลัง
กำลังบินขึ้นอยู่
แต่ขอเสียงสั่นนะ ถ้างั้นอดดูนะ เฮ้ยมันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอ่ะไอ้ดู
ซึบเอาละครับตอนนี้เรามาถึงถึงนี่แล้วครับถึงสุราษฎร์แล้วครับ ถึงที่สนามบินสุราษฎร์แล้วสนุกไหมครับนั่งเครื่องบินมา ไม่สนุก อ่าครับ
เวลาตอนตอนเครื่องบินลงอ่ะ ตอนเครื่องบินลงเป็นยังไงคะ
น่ากลัว
ไหนทำมือนี่เครื่องบินลงยังไงหรอเครื่องบิน
ก็ไปขึ้นได้เลยเนี่ย ก็ไปเลยเลยเลย
โอ้
เนี่ยมาแล้ว นี่นะ
สวัสดีค่ะยัง
ครับผม
ฮะ
สวัสดีค่ะ ไอ้ทำตกใจเลยเหรอ ตกใจว่าใคร นะเอสไง
แม่
สำหรับคลิปนี้นะคะเอวาเอธามต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถึงแล้ว
กดกดไลค์และกดติดตามช่อง กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ